สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอครูป๊อปอีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะอ่ะ วันนี้นะคะมีใครอยากทราบบ้างไหมคะว่าครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะ อยากทราบกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนครูจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าลองอ่านดูหนูทำได้นะคะ มาพวกเราเนี่ยอ่ะลองทำกันก่อนอ่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จากบทประพันธ์นี้นะคะ อ่านพร้อมๆครูค่ะ หมากปรางนางปอกแล้ว ใส่โถแก้วแพล้วพรายแสง ยามชื่นรื่นโรยแรง ปรางอิ่มอาบสาบนาสาอ่ะ บทนี้นะคะจากเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน นักเรียนคิดว่าบทประพันธ์นี้มีความไพเราะไหมคะ อ่าไพเราะใช่ไหมคะ แล้วมีใครพอจะตอบครูได้บ้างว่าทำไมมันถึงมีความไพเราะ เพราะว่าอย่างไรอะไรอย่างไรบ้างนะคะ อ่า ถ้าไม่มีใครรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นคำว่า ปรางกับนางไหมคะ คำนี้นะคะมันเป็นการเล่นเสียงสัมผัสสระนะคะคำว่าปรางกับนางสัมผัสสระอา แล้วก็มาตราแม่กงเหมือนกัน คำต่อมานะคะคำที่สองคำว่า แก้วกับแพรวนะคะ เป็นการสัมผัสสระแอ แล้วก็มาตราแม่เกิลนะคะวอแหวนมาตราแม่เกิลนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อแยกให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อมานะคะคำว่า แพรวกับพายอ่ะอันนี้ยังเป็นการเล่นเสียงสระอยู่ไหมคะ อ่ะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำนี้นะคะเป็นการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะในคำว่าพอรอนะคะพอรอเป็นคำควบกล้ำเหมือนกันอ่ะต่อมานะคะสังเกตเห็นคำว่าอะไรอีกบ้าง ยังมีอีก ยามชื่นรื่นโรยแรง ยามชื่น ยามชื่นใช่ไหมคะอ่ะยามชื่นสีแดง อ่ะชื่นกับรื่นนะคะ เป็นการเล่นเสียงสัมผัสสระสระอือ และก็มาตราแม่กลเหมือนกันอ่ะต่อมาค่ะคำว่า รื่นโรยแรงอ่ะ รื่นโรยแรงเป็นการเล่นเสียงสัมผัสอะไรคะเราเรียกเหมือนกัน สัมผัสพยัญชนะหรือว่าสัมผัสอักษรนั่นเองค่ะอ่ะถัดมานะคะคำว่า อิ่มกับอาบ อ่ะอิ่มกับอาบนะคะ ก็เป็นการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะเหมือนกันก็คือออาเหมือนกันนะคะ อยู่ต้นเหมือนกัน สุดท้ายและสุดท้ายและอ่ะเราหาดูค่ะว่ายังมีอีกไหม อ่ะใครเจออีกบ้าง ยังมีอีก อ่าถูกต้องเลยค่ะคำว่าอาบสาบนาสานะคะ เป็นการเล่นเสียงสระอาเหมือนกันทั้งหมดเลยอ่าซึ่งจากบทนี้นะคะก็สามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่ากวีเนี่ยกล่าวถึงหมากปรางนะคะหมากปรางก็คือมะปรางนะคะ เป็นผลไม้ชนิดชนิดหนึ่งนะคะ จากเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน กวีนะคะก็กล่าวว่า มะปรางที่น้องนางนะคะปอกใส่โถแก้วเอาไว้เนี่ย เมื่อพี่นะคะได้รับประทานเนี่ยก็รู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมาก ปรางอิ่มอาบสาบนาสาก็เป็นการเปรียบเทียบว่ารู้สึกสดชื่นเหมือนกับได้ใกล้ชิดน้องนางเลยอ่ะ อ่าซึ่งบทนี้นะคะที่มันมีความไพเราะเพราะว่ามันมีการเล่นเสียงสัมผัสสระและก็พยัญชนะใช่ไหมคะซึ่งการเล่นเสียงสระและก็พยัญชนะนะคะเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งของการสรรคำและการสรรคำนะคะก็อยู่ในประเภทหนึ่งของคุณค่าด้านวรรณศิลป์อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วใครพอจะเดาได้บ้างว่า วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะถูกต้องแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากเรื่องอะไรคะอ่ะวันนี้มาจากเรื่องอะไรที่ครูบอกไปข้างต้น จากเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนั่นเองค่ะ อ่ะแล้วใครสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมถึงต้องมาเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากเรื่องนี้ล่ะ อ่ะก็เพราะว่าเรื่องนี้นะคะกวีหรือว่าผู้แต่งเนี่ยอ่ะมีกลวิธีการสรรคำการเลือกใช้ภาษาการเลือกใช้ถ้อยคำที่สละสลวยนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตภาพแล้วก็อารมณ์คล้อยตามนะคะบทประพันธ์จึงมีความไพเราะดังนั้นนะคะเราจึงมาเรียนกันในเรื่องการวิเคราะห์คุณค่าวรรณศิลป์จากเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนั่นเองค่ะ อ่ะพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมเรียนกันหรือยังอ่ะอย่าเพิ่งง่วงนะคะ เพิ่งเริ่มต้นเองอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือความหมายของการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์นั่นเองค่ะการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์คืออะไรก็คือการวิเคราะห์ความไพเราะของบทประพันธ์นั้นๆนะคะว่าประพันธ์นั้นมีความไพเราะอย่างไรบ้างกวีหรือว่าผู้แต่งมีการเลือกใช้ถ้อยคำการใช้ภาษาการสรรคำอะไรยังไงบ้างนะคะเพื่อให้บทประพันธ์เนี่ยเกิดความไพเราะและก็ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตภาพเกิดความเพลิดเพลินและก็เกิดอารมณ์ทางสุนทรียะนั่นเองค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ซึ่งหลักการนะคะจริงๆแล้วมันมีหลายประเภทมากๆเลยแต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่งเนี่ยคุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อของการสรรคำซึ่งการสรรคำคืออะไรใครตอบได้บ้าง อ่ะ การสรรคำนะคะก็คือการเลือกใช้คำที่ให้สื่อความคิดความเข้าใจความรู้สึกและก็อารมณ์ได้อย่างงดงามนะคะโดยเน้นความงามด้านเสียงเป็นสำคัญอ่ะซึ่งกลวิธีในการเลือกใช้การสรรคำมีดังนี้ หนึ่งนะคะจะมีการเล่นเสียงการเล่นเสียงอ่ะ การเล่นเสียงนะคะก็จะเป็นการสรรคำนะคะที่ทำให้เกิดท่วงทำนองที่ไพเราะซึ่งแบ่งออกเป็นการเล่นเสียงสระพยัญชนะและก็วรรณยุกต์นะคะ เรามาดูกันที่การเล่นเสียงสระกันก่อนเลย การเล่นเสียงสระนะคะเป็นการใช้คำที่มีเสียงสระเดียวกันถ้ามีตัวสะกดนะคะจะต้องอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันเช่นคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อ่าเช่นคำว่า ดิน กินอ่าอันนี้เป็นการเล่นเสียงสระอิเหมือนกันมาตราตัวสะกดเดียวกันก็คือมาตราแม่โกนอ่าถูกต้องต่อมาคำว่า ปลากับนาอ่ะเป็นการเล่นเสียงสระอาเหมือนกันไม่มีตัวสะกดก็ได้เลยสุดท้ายคำว่าที่กับนี่นะคะเป็นการเล่นเสียงสระอีเหมือนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งการเล่นเสียงสระนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นและก็เสียงยาวอีกด้วยสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนะคะเมื่อผสมกับพยัญชนะนะคะความหมายก็จะเปลี่ยนแปลงไปและก็จะส่งผลต่อความรู้สึกที่แตกต่างกันอ่า เช่นนะคะสระเสียงสั้นนะคะก็ใช้ความหมายของความแข็งแกร่งดุดันเช่นคำว่าบุรุษดุทะลุนะคะสระเสียงยาวนะคะก็ใช้ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวานนะคะเช่นคำว่าการดานารีและก็โสภาค่ะ หัวข้อถัดมานะคะนั่นก็คือการเล่นเสียงพยัญชนะการเล่นเสียงพยัญชนะคืออะไรก็คือการใช้พยัญชนะต้นนะคะที่มีหน่วยเสียงเดียวกันในคำที่ต่างกันทำให้เกิดความไพเราะในการเปล่งเสียงของคำอ่ะนักเรียนสังเกตไหมคะว่า สองฝั่งนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อ่ะคำว่ารักกับรองแจ้งกับใจมันเป็นการเล่นเสียงพยัญชนะที่ รอเรือเนี่ยมีรูปเขียนก็คือรอเรือแล้วก็หน่วยเสียงเดียวกันก็คือตัวมันเองนะคะก็คือรูปรอเรือจอจานก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำว่าทราบกับโสดถึงกับเท่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า รูปมันเนี่ยเขียนต่างกันก็คือทอทหารสอเสือทอถุง แต่ว่ามันมีการออกเสียงที่เหมือนกันนะคะซึ่งแบบที่สูงขึ้นเนี่ยเรียกว่าสันทอักษรจะเรียกว่าเสียง ที เอช นั่นเองค่ะ เสียง ที เอช นะคะก็คือเสียงออกเสียงโทเหมือนกันเนี่ยก็เลยเป็นการเล่นเสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อถัดมานะคะนั่นก็คือการเล่นเสียงวรรณยุกต์ เป็นการเรียบเรียงคำที่มีเสียงสระ และก็พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันแตกต่างกันตรงที่เสียงวรรณยุกต์เช่นคำว่า ดู ดู รู้ ตุม ตุ่ม ตุ้มคำว่าดูเป็นเสียงอะไรคะ เสียงสามัญคำว่า รู เสียงเอกคำว่ารู้เสียงโทเป็นต้นนะคะจึงเป็นการไล่ระดับเสียงนะคะสามัญเอกโทนะคะเป็นระดับไปเพื่อเกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้น ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ จากบทประพันธ์ที่ว่ารังนกนึ่งหน้าสดโอชารสกว่าทั้งปวง นกพรากจากรังรวงเหมือนเรียมร้างห่างห้องหวนอ่ะ จากบทนี้นะคะกวีเนี่ยก็ถอดคำประพันธ์ได้ว่า เมื่อเห็นอาหารนะคะที่ชื่อว่ารังนกเนี่ยคงจะมีรสอร่อยกว่าอาหารอื่นๆทั้งปวงเลยคำว่าโอชานะคะแปลว่าอ่า อร่อย นกพรากจากรังรวงเหมือนเรียมร้างห่างห้องหวนกวีนะคะเปรียบกับนกนะคะที่ต้องพรากจากรังรวงเนี่ยเหมือนกับตัวตัวพี่เองนะคะที่ต้องพรากจากน้องนางมาเป็นที่รัก ซึ่งบทนี้นะคะมีใครสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมกวีต้องใช้รังนกมาเปรียบเทียบกับน้องนางเป็นที่รักทำไมไม่ใช้รังมดแดงหรือว่า กบ สัตว์อื่นๆมาล่ะคะใครสงสัยบ้าง ที่กวีนะคะใช้รังนกในการเปรียบเทียบเพราะว่ารังนกเป็นอาหารที่หาทานได้ยากแล้วก็เป็น อาหารที่มีคุณค่าประณีตนะคะก็คือรังนกทำมาจากน้ำลายของนกนางแอ่นนะคะซึ่งหาทานได้ยากจึงเปรียบ รังนกกับกับนางเป็นที่รักนะคะที่เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าและก็เพียบพร้อมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่การเล่นเสียงในบทนี้กันเลยค่ะเล่นเสียงสระในคำว่าพลากกับจากนะคะเป็นการเล่นเสียงสระอาแล้วก็มาตราแม่กกเหมือนกัน ซึ่งบทนี้นะคะนักเรียนสังเกตเลยค่ะว่ามักจะเล่นเสียงสระเสียงยาวคำว่าพรากจาก ร้างห่างเป็นต้นนะคะเพราะ ซึ่งสระเสียงยาวนะคะก็จะให้ความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวลใช่ไหมคะ ต่อมานะคะการเล่นเสียงพยัญชนะเล่นในคำว่า นกนึ่งหน้า นกนึ่งหน้านะคะเป็นการเล่นเสียง นอหนูเหมือนกันส่วนคำว่ารังกับดวงอ่าสัญลักษณ์ตัวเดียวกันก็คือรอเรือ สามนะคะคำว่า ห่างห้องหวนเป็นการเล่นหอหีบเหมือนกันทั้งสามคำเลยอ่ะ ซึ่งบทต่อมานะคะก็คือหมูแนมแหลมเลือดรสพร้อมพริกสดใบทองหลางพิษห่อเห็นรางช้างห่างห่อหวนป่วนใจโหยบทนี้นะคะกวีก็กล่าวถึงหมูแนม ที่ทานคู่กับพริกสดแล้วก็ใบทองหลางเนี่ยเมื่อกวีเนี่ยไม่ทานหมูแนมนานๆเนี่ยก็รู้สึกปั่นป่วนใจเหมือนกับที่ต้องพรากจากน้องนางเป็นที่รักนานๆเลย บทนี้นะคะมีการเล่นเสียงสระในคำว่า คำว่าอะไรบ้างคะนักเรียน คำว่าแนมกับแหลมใช่ไหมคะเล่นเสียงสระแอเหมือนกันสระเอเป็นสระเสียงเสียงอะไรคะเสียงยาวแล้วก็มาตราแม่กลมเหมือนกัน สองคำว่ารางกับชางมีการเล่นเสียงสระอาเหมือนกัน แล้วก็มาตามแม่ กงงองูนั่นเองค่ะต่อมานะคะเป็นการเล่นเสียงพยัญชนะ ในคำว่า คำว่าพร้อมกับพริกนะคะ เล่นพอรอเหมือนกันสองนะคะคำว่าหอกับเห็นหอกับเห็น เป็นการเล่น แล้วก็มีคำว่าห่างหอหวนอีกด้วยนะคะเป็นการเล่นหอหีบเหมือนกัน เป็นการซ้ำหอหีบ เพื่อให้เกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะเรียกว่าการเล่นเสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ บทประพันธ์นี้นะคะจาก บทประพันธ์ที่ว่าเห็นรุมรุมสวงเศร้ารุ่มรุ่มเร้าคือไฟฟอนเจ็บไกลในอาวรณ์ร้อนรุมรุ่มกลุ้มกลางทรวงอ่ะ บทนี้นะคะกวีก็กล่าวถึงอาหารที่ชื่อว่ารุมนะคะก็คืออาหารที่ทำด้วยไข่นะคะโดยเป็นฝอยคล้ายๆลาดเตียงนะคะแต่เป็นคำ ใหญ่ๆนะคะซึ่งถอดคำประพันธ์ได้ว่าพอเห็นอาหารที่ชื่อว่ารุมเนี่ยความเศร้าก็เข้ามาประดังในอก ทำให้ร้อนระอุอยู่ในอกนะคะไฟฟอนนะคะ เป็นความเจ็บปวดที่ยาวนานด้วยใจที่คิดถึงน้องนางนะคะคำว่าอาวรณ์เปรียบเหมือนการคิดถึงน้องนางเป็นที่รัก ทำให้พี่เนี่ยร้อนรุ่มกลุ้มใจนะคะบทนี้นะคะก็เป็นกล่าวย้ำซ้ำๆนะคะว่าเศร้าแล้วก็คิดถึงน้องนางมากแค่ไหนซึ่งบทนี้นะคะมีความโดดเด่นทางด้านการเล่นเสียงวรรณยุกต์ในคำว่า รุมรุมรุ่มอ่ะซึ่งมันเล่นยังไงนักเรียนสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยเราไปดูกันที่สไลด์ถัดไปเลยค่ะ นักเรียนสังเกตรอเรือนะคะรอเรือนะคะเป็นอักษรอะไรคะย้อนกลับไปที่ตะยางค่ะอักษรสามูเป็นอักษรอะไรคะอักษรต่ำและเป็นอักษรต่ำเดี่ยวด้วยซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมันมีหลักการผันเสียงวรรณยุกต์ไว้ว่าผันได้แค่สามเสียงนะคะนั่นก็คือสามัญ โทและก็ตรีนะคะซึ่งคำว่ารูปในที่นี้นะคะกวีมีการใช้หอนำนะคะมาช่วยเพื่อผันได้ครบห้าเสียง ก็จะเป็นรุมรุมรุ่มรุ่มรุมนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูกันที่หัวข้อถัดไปนะคะแล้วก็คือหัวข้อการเล่นคำการเล่นคำนะคะก็คือกลวิธีการประพันธ์ในการแต่งบทร้อยกรองด้วยการซ้ำคำหรือว่าซ้ำอักษรนะคะให้เกิดเสียงสนอนะเสียงอะไรเสียงสนอไพเราะนั่นเองค่ะซึ่ง เรามาดูชนิดแรกกันเลยค่ะสองนะคะอ่าหนึ่งนะคะการเล่นซ้ำคำนะคะเป็นกลวิธีการใช้คำคำเดียวกัน อ่าอาจจะวางไว้ติดกันหรือวางไว้แยกจากกันก็ได้ซึ่งการการเล่นซ้ำคำนะคะหนึ่งเลยรูปเสียงเหมือนกันอ่านออกเสียงก็เหมือนกันความหมายก็ต้องเหมือนกันอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือการซ้ำคำในตำแหน่งที่ติดกัน เช่น ประพันธ์นี้เลยค่ะ เรื่อยๆมาร้อนๆที่พากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตาตรู จากเรื่องกาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะคะนักเรียนสังเกตคำว่าเรื่อยๆกับรอนๆค่ะเรื่อยๆกับรอนๆคำว่าเรื่อยนะคะก็จะหมายถึง เรื่อยๆคำว่ารอนๆนะคะก็จะเป็นความหมายที่ว่าใกล้จะหมดลง เช่นแสงอาทิตย์นะคะบทนี้ค่ะแสงอาทิตย์นะคะกำลังจะตกต่ำลงอ่ะกำลังจะหมดแล้ว ซึ่งคำว่าเรื่อยๆกับรอนๆเนี่ยรูปเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันซ้ำคำในตำแหน่งที่ ติดกันนะคะจึงเป็นการเล่น ซ้ำคำ ต่อมานะคะการเล่นซ้ำคำในตำแหน่งที่ห่างกันเช่นบทนี้ค่ะห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควันห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องใสห้ามอายุให้หันคืนเล่าห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทาค่ะ ซึ่งบทนี้นะคะก็เป็นการเล่นซ้ำคำในตำแหน่งที่ห่างกันก็คือเล่นคำว่าห้ามนะคะห้ามที่นี่ก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกัน รูปเสียงเหมือนกันความหมายก็คือห้ามไม่ทำอ่ะแบบนี้นะคะคำหมายก็เหมือนกันจึงเป็นการเล่นซ้ำคำแต่วางไว้ในตำแหน่งที่ห่างกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูบทประพันธ์การเล่น ซ้ำคำ ในเรื่องการประชุมเครื่องคาวหวานกันเลยค่ะในเรื่องการประชุมเครื่องคาวหวานนะคะก็จะปรากฏเพียงแค่การเล่นซ้ำคำในตำแหน่งที่ติดกันจากบทนี้ค่ะความรักยักษ์เปลี่ยนท่าทำน้ำยาอย่างแกงขมก้นอ่อมกล่อมเกลี้ยงกลมชมไม่วายคล้ายๆเห็น บทนี้นะคะก็มีการเล่นซ้ำคำคำว่าคล้ายๆนะคะรูปเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันนำความหมายเหมือนกันมาซ้ำตำแหน่งที่ติดกันนั่นเองค่ะซึ่งคำว่าคล้ายๆนะคะจะหมายถึงละไม้หรือหรือเกือบเหมือนบทประพันธ์นี้นะคะก็ แปลได้ว่าความรักของน้องนางนะคะทำให้น้องนางเนี่ยมาทำแกงขมให้พี่ทานซึ่งมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากให้พี่เนี่ยต้องชมไม่วายชมไม่ขาดปากคล้ายๆกับเห็นหน้าน้องตลอดเวลาเลยก็เหมือนกับเห็นหน้าน้องตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าลิ้นจีมีคลุนคลุนเรียกส้มฉุนใช้นามกรหวนถวิลลิ้นลมงอนชะอ้อนท้อยร้อยกระบวนนะคะบทนี้นะคะก็มีการเล่นซ้ำคำในแนวที่ติดกันคำว่าคลุนคลุนนั่นเองค่ะแปลว่าบ่อยๆเสมอๆ ประเภทที่สองนะคะนั่นก็คือการเล่นคำพ้อง การเล่นคำพ้องนะคะก็คือการคำที่มีการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกันแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะคำพ้องรูป พ้องรูปก็คือรูปเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงต่างความหมายก็ต่างเช่นคำว่าคำว่านี้ค่ะนักเรียนอ่านว่าอะไรบ้าง อ่ะหนึ่งอ่านได้ว่า เพลาหมายถึงเวลาใช่ไหมคะสองนะคะอ่านว่าเพลานะคะหมายถึงเกณฑ์สำหรับสอดในกระดุมรถนะ สองนะคะคำพ้องเสียง พ้องเสียงก็เสียงเหมือนกัน รูปเขียนต่าง ความหมายต่างอ่ะเรามาดูตัวอย่าง เช่นคำว่า โจทย์ โจทย์สบริสี โจทย์ททหารยอยักษ์ โจทย์อ่าโจทย์ททหารกอไก่การันนะคะเห็นไหมคะว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันก็คืออ่านว่าโจทย์เหมือนกันแต่รูปเขียนต่างกัน ซึ่งความหมายนะคะก็จะแตกต่างกัน โจทย์ที่หนึ่งนะคะก็หมายถึงกล่าวค้าน โจทย์ที่สองนะคะยอยักษ์การันแปลว่าคำถาม และโจทย์กอไก่การันนะคะ แปลว่าผู้ฟ้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงอ่ะรูปเขียนเหมือนกันเสียงเหมือนกันแตกต่างกันที่ความหมายนั่นเองค่ะเรามาดูกันที่ตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างคำว่าขันอ่ะรูปเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันขันนี้แปลได้กี่ความหมายเรามาดูกันที่ความหมายที่หนึ่งแปลว่าขันที่แปลว่าพยัญชนะสองนะคะขันที่แปลว่าทำให้ตึงหรือว่าขันน็อตนั่นเองค่ะสามนะคะอาการร้องของไก่นะคะก็คือไก่ขันตอนเช้าๆนั่นเองอ่ะและสี่หมายถึงอารมณ์ตลกขำขัน ส่วนคำพ้องสุดท้ายนะคะก็คือคำพ้องความหมายหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ อ่ะ คำพ้องความหมายนะคะก็คือความหมายเหมือนรูปเขียนต่างออกเสียงต่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าคงคา ชลทานชลทีชลาลัยธาราซึ่งทั้งหมดนี้นะคะแปลว่าน้ำเหมือนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งประเภทที่ครูจะมาสอนเราในวันนี้นะคะก็คือการเล่นคำพ้องทั้งรูปและก็เสียงนะคะเป็นคำพ้องที่ปรากฏในเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งจากบทประพันธ์ว่าขนมผิงผิงเผาร้อนเพียงไฟฟอนฟอกทรวงในร้อนนักยักแรมไกลเมื่อใดเห็นจะเย็นทรวงอ่ะ นักเรียนสังเกตคำว่าผิงกับผิง นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมผิงกับผิงถึงไม่เป็นการเล่นคำอ่าการเล่นซ้ำคำ ก็ครูบอกเองว่ารูปเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันอ่าเป็นการเล่นซ้ำคำนี่แต่นักเรียนต้องพิจารณาว่าคำว่าผิงนี้อ่ามันมีความหมายต่างอ่าเหมือนจะแตกต่างกันเพราะว่าถ้าแตกต่างกันเนี่ยจะเป็นการเล่นคำพ้องทันทีนะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องพิจารณาจากบทประพันธ์และก็ความหมายโดยรวม ซึ่งบทประพันธ์นี้นะคะผิงที่หนึ่งเนี่ยขนมผิงนะครูเปลี่ยนสีก่อนขนมผิง หมายถึงขนมชนิดหนึ่งนะคะตามรูปนี้เลยค่ะใครเคยทานบ้างอ่ะสมัยนี้ยังหาทานได้อยู่นะคะ ส่วนผิงที่สองผิงเผาร้อนนะคะหมายถึงการผิงไฟนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะรูปเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายแตกต่างกันจึงเป็นการเล่นคำพ้องนั่นเองค่ะ อ่ะตัวอย่างถัด มานะคะ จากบทประพันธ์ที่ว่า ล่าเตียงคิดเตียงน้อง นอนเตียงทองทำเมืองบน ลดหลั่นฉันชอบกลยนอยากนิดคิดแนบนอนอ่ะ บทประพันธ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องพิจารณาอ่ะจากความหมายก่อน นั่งสังเกตเห็นเห็นคำที่ซ้ำกันไหมคะคำว่าอะไรคะ คำว่าเตียงใช่ไหมคะ เตียงที่หนึ่งล่าเตียง เตียงที่สองเตียงน้องอ่าเตียงที่สามเตียงทองอ่ะ บทประพันธ์นี้นะคะก็แปลได้ว่า พอเห็นอาหารที่ชื่อว่าล่าเตียงเนี่ยก็คิดถึงเตียงนอนของน้องนางเป็นที่รักที่เหมือนเป็นเตียงทองอยู่บนสวรรค์ เมืองบนนะคะก็หมายถึงเมืองสวรรค์นั่นเองค่ะ ทำให้พี่เนี่ยคิดถึงอยากได้เมืองกับน้องนาง อยากใกล้ชิดกับน้องนางอ่ะซึ่งบทนี้นะคะเราสังเกตเห็นแล้วว่าความหมายแตกต่างกัน จึงมีการเล่นคำพ้องอ่ะมาดูกันที่เตียงที่หนึ่งล่าเตียงครูบอกไว้ว่าหมายถึงชื่ออาหารนะคะทองนะคะเตียงที่สองเตียงน้อง หมายถึงเตียงนอนอ่ะและเตียงทองในวรรคที่สองนะคะก็หมายถึงเตียงนอนเช่นเดียวกัน แต่เป็นเตียงทองที่อยู่บนสวรรค์นะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะจากบทประพันธ์ที่ว่างามจริงจ่ามงกุฎใส่ชื่อดุจมงกุฎทองเรียมร่ำคำหนึ่งปองสะอิ่งน้องนังเคยยนอ่ะนักเรียนเห็นคำไหนที่อ่ะมันมีรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันบ้างไหมคะ อ่าคำว่ามงกุฎนั่นเอง ซึ่งบทพันธ์นี้นะคะกุฎที่หนึ่งนะคะจ่ามงกุฎหมายถึงชื่อขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะเนี่ยเหมือนในรูปเลย สองนะคะหมายถึงมงกุฎทองนะคะหมายถึงเครื่องประดับนั่นเองค่ะจึงเป็นการเล่นคำพ้องนะคะความหมายต่างกัน อ่าสำหรับเนื้อหานะคะก็จบกันไปแล้วนะครูว่าอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะครูจะมีคำถามมาทบทวนความรู้ความเข้าใจว่าที่นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดอ่ะเราไปเริ่มกันที่คำถามที่หนึ่งกันเลย ถามว่าความหมายของการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์หมายถึงอะไรอ่ะใครยังพอจำได้บ้าง อ่ะใครยังพอจำได้บ้างช่วยตอบครูหน่อยเร็ว อ่ะความหมายของการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์คืออะไร ก็คือการพิจารณาบทประพันธ์นั้นมีความไพเราะอย่างไรบ้างกวีมีการเลือกใช้ถ้อยคำการใช้ภาษาการสรรคำอย่างไรเพื่อผู้อ่านเกิดจินตภาพมากยิ่งขึ้นอ่ะ สองนะคะข้อที่สองข้อถัดไปถามว่าหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์หมายถึงอะไร อ่ะหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะก็ที่เรียนไปนะคะก็จะมีหลักการสรรคำใช่ไหมคะซึ่งหมายถึงการเลือกใช้คำให้สื่อความคิดความเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ได้อย่างงดงามโดยจะคำนึงถึงความงามด้านเสียงเป็นสำคัญอ่ะ ซึ่งมีกี่ประเภทคะที่เราเรียนไป มีมีสองประเภทนะคะเป็นก็เป็นการเล่นเสียงและก็การเล่นคำ การเล่นเสียงนะคะ อ่าเราไปดูกันที่คำถามที่สามนะคะ จะถามเกี่ยวกับการเล่นเสียง ข้อที่สามนะคะ ถามว่าความหมายของการเล่นเสียงคืออะไร และมีกี่ประเภทจงอธิบาย ใครยังพอจำได้บ้างคะ ความหมายของการเล่นเสียงนะคะ ก็คือการสรรคำที่ทำให้เกิดท่วงทำนองที่ไพเราะแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ หนึ่ง การเล่นเสียงสระพยัญชนะ และก็วรรณยุกต์อ่ะการเล่นเสียงสระคืออะไร ก็คือการเล่น คำที่มีการสัมผัสกับสระตัวเดียวกัน แล้วก็มาตราสะกดตัวเดียวกัน เช่นคำว่ามากกับจากนะคะเล่นเสียงสระอาเหมือนกัน แล้วก็มาตราเมฆปกเหมือนกัน ถ้าไปคำว่ามากกับหวานได้ไหมคะ อ่ะไม่ได้นะคะ เพราะว่าสระอาเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามาตราตัวสะกดนะคะต่างกันสองนะคะ การเล่นเสียงพยัญชนะนะคะ ก็คือการเล่นคำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกัน ซ้ำๆกันนะคะ เพื่อให้เกิดท่วงทำนองที่ไพเราะ เช่นคำว่ารักเดียมร้างร้องเป็นต้นนะคะสามนะคะ การเล่นเสียงวรรณยุกต์ก็คือเป็นการไล่ระดับเสียงจากสามัญเอกโทตรีจัตวาเป็นอ่าไปเรื่อยๆนะคะ เป็นระดับ เช่นคำว่าตูมตุ่มตุ้มอ่ะหรือว่ารูดูรู้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ ข้อที่สี่ถามว่าความหมายของการเล่นคำคืออะไร และมีกี่ประเภทจงอธิบาย การเล่นคำนะคะ ก็คือกลวิธีการแต่งบทร้อยกรองด้วยการซ้ำคำหรือว่าซ้ำอักษร ให้เกิดเสียงสนอเสียงสนอแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งคือการเล่นคำซ้ำหรือการเล่นซ้ำคำสองคือการเล่นคำพ้อง ซึ่งการเล่นซ้ำคำนะคะหนึ่งรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายก็เหมือนกัน อ่ะส่วนการเล่นคำพ้องนะคะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหนึ่งนะคะคำพ้องรูป รูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างสองคำพ้องเสียง เสียงเหมือนรูปต่าง ความหมายต่างสามคำพ้องความหมายหรือว่าคำไวยพจน์ ความหมายเหมือนกัน รูปรูปและเสียงต่างกัน ส่วนประเภทที่สี่นะคะ ก็คือคำพ้องทั้งรูปและเสียงนะคะ ก็คือรูปเขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายต่างกัน ก็คือเป็นประเภทที่เราเจอในบทประพันธ์เรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้าย ถามว่าการเล่นคำซ้ำและการเล่นคำพ้องนะคะ แตกต่างกันอย่างไร คำพ้องในที่นี้นะคะครูหมายถึงคำพ้องทั้งรูปและเสียงนะคะ ที่ครูได้สอนไป แตกต่างกันตรงที่ว่าคำซ้ำนะคะ รูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายก็เหมือนกันนำมาซ้ำในที่ติดกันหรือว่าห่างกันก็ได้ แต่ความหมายจะต้องคงเดิม ส่วนการเล่นคำพ้องรูปและพ้องเสียงนะคะ รูปเขียนเหมือนกัน เสียงเหมือนกัน แต่ว่าความหมายแตกต่างกัน ซึ่งเราจะต้องพิจารณาจากบทประพันธ์ว่า บทประพันธ์นั้นนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง จึงจะแยกออกว่าเป็นการเล่นคำคำซ้ำหรือว่าการเล่นคำพ้องกันเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาใน เรื่องการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานสำหรับวันนี้นะคะกูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ